กอบศักดิ์เป็นอันจบ ถ้าอนุมัติปุ๊บจบเลยคุณสุเทพบอกว่าก็ไม่ต้องเอาเข้ามาในครมด้วย
อืม
ถือว่าให้ขั้นตอนเป็นอย่างนี้
นั่นนั่นนั่นแหน่
นอกจากนั้นเนี่ยนะ
นั่นนั่นนั่นเอ
รูปแบบเนี่ยจะให้มีการแยกเกรดสินค้า
อันนั้นนั่นนั่นเอ อุ้ย
คือคุณภาพดี
ไข่มุกทำอะไรลูก
ด้อยคุณภาพกลางคุณภาพยังไงอันนี้อีกข้อหนึ่งนะ
ไข่มุกทำอะไรคะ
ไม่ขายแบบคละคุณภาพ
ค่ะ
เล่นสนุกเหรอ
เพื่อความกันข้อ
อันน่ะนั่นแน่
คนที่ไม่มีก็ขายถูกคนที่มีก็ขายแพง
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่รถตุ๊กตุ๊ก
ขณะเดียวกันให้มีผู้ทำการสำรวจหรือ
รถตุ๊กตุ๊ก
surveyor คอยสำรวจตลอด
รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กขนถ่าน
กระทรวงพาณิชย์ ส่วนที่ออกมาคุณสุเทพบอกว่าสุขกายสบายใจ นะฮะก็ยืนยันว่าองค์การคลังสินค้ากับองค์การตลาด จะไปทำหน้าที่ในการดูแลเก็บรักษาสินค้าให้อยู่ในคุณภาพที่ดีที่สุดเท่านั้น
ค่ะ
นี่คือสูตรที่ออกมาครับคุณกิติกา
อืม
แล้วก็อันนี้คงจะพอนึกภาพออก ถามนี้ปุ๊บคุณมาวิวา
กับมือหน่อย
พอใจไหม
ก็คุณพาธิวาพอใจนะคะคุณก่อศักดิ์ก็บอกว่าก็ถือว่าเป็นไปตามข้อเสนอถือว่าพอใจ
รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กขนถ่านอ่ะ
ก็ตามที่ต้องการให้กรมการค้าต่างประเทศเข้ามาดูแลก็ทำหน้าที่เป็นประธานแล้วนะคะ
รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊กขนถ่าน
แต่ยังที่เป็นปริศนาก็คือเรื่องประมูลไปแล้วเนี่ยนะ
อืม
ป้าป้าป้า
จำนวนหนึ่งได้แล้ว
ค่ะ
อีกจำนวนหนึ่งคลังสินค้าบอกว่าถ้าขนออกไปผู้ส่งออกก็จะฟ้อง
ป้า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  ป้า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 
พ่อค้าก็จะฟ้อง
อืม
อันนี้เนี่ยนะถามคุณสุเทพสุเทพบอกให้พิจารณาไปให้ดูกระทรวงพาณิชย์
ป้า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  ป้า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 
ถามคุณมาธิวาก็ดูกระทรวงพาณิชย์
อืมเกินเหรอ
ประเด็นมีอยู่มุมหนึ่งนะท่านผู้ชมว่าเรื่องกรมการค้าต่างประเทศกับองค์การคลังสินค้า
เกินเหรอ
อืม
มันมีสองมุม
ค่ะ
มุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ มุมหนึ่งเนี่ยอันนี้น่าสนใจเช่นเดียวกันก็คือว่า
ป้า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 
มุมของ ผู้ส่งออกเนี่ย พ่อค้าข้าวส่วนใหญ่เมื่อวานนี้ทีมข่าวเราไปสำรวจเนี่ยนะฮะคุณกิติกาฮะ
ป้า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 
ผู้ส่งออกส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่ายินดี
ป้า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 
ค่ะ
ให้กรมการค้าต่างประเทศ
ป้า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 
สมัยก่อนก็ให้กรมการค้าต่างประเทศเขาดูอยู่
อืม
นะ
รถตุ๊กตุ๊ก
แต่ถ้าไปถามคนกระทรวงพาณิชย์จำนวนหนึ่งก็บอกกับเราว่า
รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก
ไอ้ที่ตอนนั้นเปลี่ยนจากกรมการค้าต่างประเทศมาเป็นองค์การคลังสินค้าหรือว่าคสก็เพราะเกิดข้อครหา เพราะ กรมการค้าต่างประเทศเนี่ยสนิทกับผู้ส่งออก
ค่ะ
จะต้องอาศัยพึ่งพาผู้ส่งออก ก็เลยดูเหมือนว่าจะสนิทกันเกินไปอะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวจะไม่เป็นธรรมหรือเปล่า
เออเหมือนกับว่าเดี๋ยวจะมามีอะไรกับพ่อค้าหรือไม่ก็เลยให้องค์การคลังสินค้าขายตรงเลย มันมีที่มาที่ไปนะ